สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin TV อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมาสอน วิธีการ เปิดนะครับ เปิดสร้าง ตัวของ Open Chat นะครับ Open Chat ตัวนี้ครับ พิมพ์เข้าไป นะครับ มันก็เหมือนคล้ายๆกลุ่ม Facebook นะครับ คล้ายๆกัน นะครับ มันก็จะมีพวกไงว่าซีรีส์เกม วาดรูปอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องการเปิดห้องใหม่นะครับ สมมุติว่าเราก็มาติ๊กข้างล่างตรงนี้ นะครับ สร้าง Open Chat นะครับ ใส่ชื่อนะครับ Test คำอธิบาย หมวดหมู่ ท้องถิ่นก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วก็ อนุญาตให้ค้นหาด้วย ดูตัวอย่าง นะครับ ประมาณนี้ ใส่รูปด้านบน ใส่รูปตรงนี้นะครับ ถัดไป นะครับ โปรไฟล์ของเรา เรียบร้อยแล้วก็ได้กลุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ในกลุ่มนี้ มันมีการตั้งค่า คือถ้าเราเป็นแอดมินเนี่ย พวกโน้ตพวกนี้เราสามารถลบได้ นะครับ แล้วก็วิธีการเชิญก็นี่กดจิ้มที่คำว่าเชิญ ตรงนี้ครับผม เรากด Copy นะครับ หรือว่าเอา QR code ตรงนี้ไปแชร์ก็ได้นะครับ ตั้งค่าอื่นๆนะครับ ตรงนี้ตั้งค่าอื่นๆ สมาชิกสูงสุดได้ 5,000 คน นะครับ ตั้งค่าสาธารณะอะไรพวกนี้แล้วแต่ พวกนี้เรามาตั้งที่หลังนะครับ หรือต้องการเก็บพวก จัดการสิทธิ์พวกนี้ เรื่องการเขียนโน้ต อะไรพวกนี้นะครับ กำหนดประกาศลบ เราผู้ดูแลสามารถลบได้ นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง MTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ